สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำโปเตโต้สลัดกัน เริ่มจากเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ ก็เอามันฝรั่งมาใส่ต้ม เอาหอมใหญ่ไปล้างปอกเปลือกหั่นครึ่ง แล้วก็หั่นตรงขั้วทิ้ง ตรงขั้วทิ้งแล้วสไลด์ สไลด์เอาแบบบางๆ สไลด์บางๆเลย รอบนี้ใช้หนึ่งหัว แต่ว่ารู้สึกว่าใส่เยอะเกินไป ใส่แค่ครึ่งครึ่งหัวก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่บอล ก็เกลือ ใส่เกลือ เพื่อจะให้มันสลดน้ำ ก็มาเตรียมแตงกวา แตงกวามันจะมีน้ำออกมาจากตรงขั้วก็คือปอกเปลือก เพราะมันจะขม ปอกเปลือกตรงขั้วทิ้ง ก็มาสไลด์ นี่ก็เอาบางๆ สไลด์แตงกวาให้หมดเลยหนึ่งหัว แล้วก็มาใส่ภาชนะ ใส่ ใส่เกลือ นี่ก็เพื่อให้น้ำมันออกมาเหมือนกัน ใส่เกลือเพื่อให้น้ำมันออกมา แล้วก็ลองชิมดูว่าเค็มเกินไปหรือเปล่า แตงกวาก็รู้สึกว่าใส่หอมใหญ่กับแตงกวาเยอะแล้วก็จะใส่แครอทแค่นิดเดียว แครอทก็หั่นครึ่งแล้วก็สไลด์ให้บางเหมือนกัน ส่วนแครอทก็จะใช้การเอาไปอุ่นเพื่อให้สุก ไปเข้าไมโครเวฟรอบแรกประมาณสามสิบวิ ก็เอาออกมากลับด้าน คลุกๆกับด้านให้จะได้ให้มันสุกทั่วถึง แล้วก็ปิดแลบเอาเข้าไปอุ่นอีกรอบหนึ่งประมาณสามสิบวิเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ออกมาก็ได้ประมาณนี้ นี่น่าจะสุกแล้ว ก็คลุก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 ดู ลองดูว่ามันสุกทั่วหรือยังก็ลองชิม พอเสร็จแล้วก็เอาวางพักไว้ มาดูหอมใหญ่ที่เอาใส่เกลือไปดูว่ามันเริ่ม เริ่ม เริ่มแบบนิ่มๆแล้วก็จะมาบีบน้ำออก น้ำก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วแตงกวาก็มาทำเหมือนกันเลย บีบน้ำออก ไม่งั้นเดี๋ยวโปเตโต้สลัดเรามันจะแฉะนะคะ ก็ต้องมาบีบน้ำออก เสร็จแล้วก็มาดูว่า มันฝรั่งเราสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วก็เอาขึ้นมาปอกเปลือก ต้องปอกตอนร้อนๆเลย ไม่งั้นมันจะปอกยาก ปอกตอนร้อนๆเลย รีบๆแบบ แต่ร้อนระวังด้วย ก็ต้องรีบๆปอกเลย เพราะถ้าไม่รีบปอกก็ไม่ได้เดี๋ยวมันแข็ง จะได้บี้ง่ายๆ บี้ตอนร้อนๆก็คือบี้ง่ายมากก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้แอบเอาไข่ต้มใส่ ใครชอบไข่ต้มก็ใส่ได้ประมาณฟองสองฟองใส่ได้ อันนี้หอมใหญ่เยอะเกินไป แล้วก็เอาหอมใหญ่แตงกวาแครอทที่เตรียมเอาไว้มาใส่ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็มายองเนส ใส่มายองเนส อันนี้ก็ตามชอบเลยมายองเนส ใส่เยอะก็จะอร่อย ชื่อว่าโปเตโต้สลัด เป็นสลัดที่ใส่มายองเนสเยอะมากๆ ไม่รู้ว่า healthy หรือไม่ healthy อันนี้เกลือ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย อันนี้น้ำตาล น้ำตาลใส่ลงไปสองช้อน สองช้อนเล็กๆอ่ะ พริกไทยดำ ใส่พริกไทยดำ แล้วก็ใส่พวกผงกะหรี่ อะไรอย่างนี้ก็ได้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็มาลองชิม มาลองชิมว่ารสชาติได้หรือยัง ใส่พวกผงกะหรี่ แล้วก็พวกแบบโอริกาโน่ก็ได้ มาลองชิม รู้สึกว่ายังรสชาติมันยังไม่ได้ก็เติมเกลือ แล้วก็มายองเนส เติมเพิ่มไปอีก อันนี้เป็นโปเตโต้สลัดนี่ต้องมายองเนสเยอะๆ มายองเนสไม่ถึงนี่ก็ไม่อร่อย ต้องใส่แบบใส่ลงไปเยอะๆ ก็ชิมใหม่อีกรอบนึง ดูซิว่าจะอร่อยไหม นี่ได้ประมาณนี้ อ่า เป็นไง รอบนี้อร่อย โอเค บ๊ายบาย